โมจะมาสารภาพความจริงกับพี่ไนท์ว่าโมมีกิ๊ก ขอโทษนะที่ทำแบบนี้ ขอโทษนะที่เราไปมีคนอื่น จริง ๆ แล้วผู้ชายที่เป็นกิ๊กโมเนี่ยมันคือ เอ ไอ ค่ะ วันนี้โมก็เลยจะมาลองใจพี่ไนท์กันว่า ถ้าโมสารภาพเรื่องที่ทำผิดกับพี่ไนท์พี่แกจะให้อภัยโมไหมเนี่ย เดี๋ยวโมจะใช้แอปบัตไปสารภาพความจริงค่ะ อุ้ยตื่นเต้นว่ะ ที่รักเขามีอะไรจะบอก จริง ๆ แล้วเขาแอบคุยกับคนอื่นอยู่
เอาดี แล้วที่เราคบกันมาสองปีอะคืออะไรทำไมทำกับเขาแบบนี้อะแล้วที่เราคบกันมาสองปีอะคืออะไรทำไมทำกับเขาแบบนี้อะ
อายละเขาขอโทษ เขาขอโทษ
ขอโทษบ้าอะไร ถ้าคิดว่าดีแล้วก็ไปเถอะ เขาเข้าใจทุกอย่างละ <laughs> จริงๆก็รู้อยู่แล้วว่าเป็น เอ ไอ อ่ะ แค่อยากจะแกล้งโมงมันเฉย
โอ้ยอยู่ดีไม่ว่าดีไม่น่าเล่นเลยจะง้อยังไงอะทีเนี้ย ดูท่าจะไม่ดีแล้ว งั้นบัสกลับไปง้อดีกว่า มาดูดีว่าพี่ไนท์จะใจอ่อนให้โมหรือเปล่า ที่รักที่เธอเห็นน่ะมันไม่ใช่เรื่องจริงแต่ว่ามันเป็นตัวแสดงนะเขาไม่ได้อยู่กับผู้ชายมันคือ เอ ไอ
ๆสมน้ำหน้าเจ้าแกล้งดีนัก มันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ
เอ้าทำไมเงียบวะทุกคนแบบที่ต้องเจอฟิลเตอร์หมาเด็กสักหน่อยแล้ว ที่รักเขาขอโทษเขาขอโทษที่ทำให้เธอเข้าใจผิดดีกันนะ ดีกันดีกัน
มันพูดอะไรของมันวะ แบบนี้ต้องเจอฟิลเตอร์แมว พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องไปไกลๆเลย
วันนี้จะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย งั้นก็เปลี่ยนเป็นฟิลเตอร์นางเอกไปก่อนละกัน หายงอนกันหรือยัง
กันดีกันเด้อดีกันนะ
โอเค ดีก็ได้ งานนี้ก็แกล้งมาแกล้งกลับดิ เมื่อพี่โมมีกิ๊กได้พี่ก็มีได้เหมือนกัน เจอเลยผู้หญิงมาลุมกอดแบบเบิ่มๆ พี่ก็อัพลง TikTok ให้คนเห็นไปเลย
อะไรวะ
ในผมสายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไม่ยอมนะแบบนี้ไม่ยอมเฮ้ยรัก มานี่เลยไอ้ผู้หญิงพวกนี้มันคือใครเนี่ยที่มันมาลุมกอดเธอเนี่ยทำแบบนี้ก็ไม่โอเคนะ
ที่เธอทำกับเขาอะเขาคืนบ้างหน่อยจะเป็นอะไรไป
แกล้งเฉยๆนะ อย่ากดกันเลย อย่ากดกันเลยยังไง
เขามีอะไรจะบอก
มีอะไร
เจอเลยเสียงเจ้าเล่ห์จริงๆอ่ะเขาก็รู้มาตั้งนานแล้วมันเป็น เอ ไอ อ่ะเขาแค่อยากหลอกเธอเล่นเฉยๆสมน้ำหน้าเนี่ยทำให้เขางอนดีนัก
อ้าว
จริงๆอ่ะเขาก็รู้มาตั้งนานแล้วมันเป็นยังไงอ่ะเขาแค่อยากหลอกแค่เล่นเฉยๆตอนนั้นหน้าเนี่ยทำให้เขางอนดีนะ
ยังไงล่ะ
แล้วปล่อยให้เขาง้อเธอตั้งนานเนี่ยไปไม่ต้องเข้าบ้านเลยนะวันนี้ไปเลยไม่ต้องเข้าบ้าน
โอ้ไล่ก็ไปก็ได้
ไปเลยไม่ต้องเข้าบ้านเลยวันนี้
โอ้โหไม่น่าไปสารภาพผิดตั้งแต่แรกเลย คู่ไหนที่คบกันอยู่มีเรื่องอะไรก็อย่าลืมส่งข้อความเสียงคุยกันบ่อยๆนะ เพราะข้อความเสียงเนี่ยคุยแล้วสื่ออารมณ์ได้มากกว่าไม่มีการเข้าใจผิดแน่นอน จะได้ไม่ต้องมาโกหกลวงใจกัน ส่วนพี่ ต้องหาทางเข้าบ้านไปง้อพี่โมให้ได้ก่อนตอนเนี้ย พี่ลากเปิดประตูให้เขาหน่อย เขาอยากเข้าบ้านแล้วนี่ที่รัก